ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ความสำคัญและการรักษาพระไตรปิฎก 1.11.10 การสังคายนาครั้งที่ 9 การตรวจชำระพระไตรปิฎกพร้อมคัมภีร์ลัทธาวิเสส คัมภีร์ไวยากรณ์บาลี จารึกลงใบลานด้วยอักษรขอมและจารฉบับทอง หลังจากพม่าเผาทำลายพระไตรปิฎกครั้งกรุงศรีอยุธยาแตก พ.ศ. 2331 มูลเหตุ พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช รัชกาลที่ 1 พร้อมด้วยสมเด็จพระอนุชาธิราช กรมพระราชวังบวรมหาสุรสิงหนาท ทรงมีพระราชศรัทธาปรารถนาจะทำนุบำรุงพระศาสนาให้เจริญมั่นคงสืบไป ได้ทรงทราบจากพระสงฆ์อันมีสมเด็จพระอริยวงษญาณ สมเด็จพระสังฆราช ศรี สมเด็จพระสังฆราชองค์แรกแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ เป็นประธาน ว่าในเวลานั้นพระไตรปิฎกมีข้อวิปลาสคลาดเคลื่อนกระจัดกระจายสูญหาย หลังกรุงศรีอยุธยาถูกพม่าเผาทำลาย อักษรที่ใช้จารึกพระไตรปิฎกในครั้งนั้นเป็นอักษรขอม พระสงฆ์ไม่มีกำลังจะทำนุบำรุงให้สมบูรณ์ได้ พระองค์จึงให้การสังคายนา โดยมีสมเด็จพระสังฆราชเป็นประธานและคณะสงฆ์ การสังคายนาพระธรรมวินัย การตรวจชำระพระไตรปิฎกพร้อมทั้งคัมภีร์ลัทธาวิเสส คัมภีร์ไวยากรณ์บาลี ให้จารึกลงไว้ในใบลานด้วยอักษรขอมและจารฉบับทองประดิษฐานไว้ในหอพระมณเฑียรธรรม วัดพระศรีรัตนศาสดาราม เป็นการสังคายนาครั้งที่สองในประเทศไทย สถานที่ วัดพระศรีสรรเพชญ์ ปัจจุบันคือวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ราชวรวิหาร กรุงเทพมหานคร ประเทศไทย องค์อุปถัมภ์ พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช รัชกาลที่ 1 การจัดการ สมเด็จพระอริยวงษาญาณ สมเด็จพระสังฆราช ศรี เป็นประธาน มีพระสงฆ์เข้าประชุมเป็นสังคีติการสงฆ์จำนวน 218 รูป และมีราชบัณฑิตเป็นผู้ช่วยเหลืออีกจำนวน 32 คน ระยะเวลา 5 เดือนจึงสำเร็จ ในขณะเดียวกันฝ่ายพระภิกษุสงฆ์สามเณรอุบาสกอุบาสิกา หรือราษฎรทั่วไปที่หวงแหนพระธรรมคำสอน ก็เกิดจิตศรัทธาสร้างคัมภีร์พระไตรปิฎกใบลาน ซึ่งเรียกว่าคัมภีร์ใบลานฉบับราษฎร์ หรือฉบับเชลยศักดิ์ เพื่อสืบต่ออายุพระพุทธศาสนา และสืบทอดศีลธรรมให้หยั่งรากลึกคู่แผ่นดินบ้านเกิดเมืองนอนควบคู่กันไป คัมภีร์ใบลานฉบับราษฎร์ที่สร้างขึ้นมีเพียงห้าฉบับเท่านั้น คือ ฉบับทองทึบ ฉบับล่องชาติ ฉบับล่องลัก ฉบับลักทึบ ฉบับลานดิบ เป็นที่น่าสังเกตว่า แม้มีชื่อเรียกฉบับเหมือนกับฉบับของหลวง แต่คัมภีร์ใบลานที่สร้างโดยสามัญชน ไม่มีสัญลักษณ์ที่สามารถบ่งบอกสมัยหรือรัชกาลได้ เหมือนคัมภีร์ใบลานฉบับหลวง ความรู้เพิ่มเติม สมเด็จพระบวรราชเจ้ามหาสุรสิงหนาท พระนามเดิมบุญมา เป็นพระโอรสพระองค์ที่ 5 ในสมเด็จพระปฐมบรมมหาชนกทองดี และพระอัครชายาหยก ประสูติในรัชกาลสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศกรุงศรีอยุธยา นิวาสสถานหลังป้อมเพชร กรุงศรีอยุธยา มีพระภารดาและภคินีร่วมพระชนกเจ็ดพระองค์ได้แก่ 1 สา 2 ไม่ปรากฏพระนามเดิม 3 แก้ว 4 ด้วง ปราบดาภิเษกเป็นพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช 5 พระองค์เอง 6 ลา 7 กุ เมื่อ พ.ศ. 2310 ข้าศึกพม่ายกทัพมาล้อมกรุงศรีอยุธยา พระเจ้าวชิรปราการสินพาพวกตีฝ่าวงล้อมออกจากพระนครศรีอยุธยา รวมกำลังที่หัวเมืองชายทะเลตะวันออกที่ชลบุรี เมื่อกรุงศรีอยุธยาแตก นายสุจินดาลงเรือเล็ก หลบหนีออกจากกรุงศรีอยุธยาไปยังเมืองชลบุรี พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช เป็นหลวงยกกระบัตรเมืองราชบุรี นำครอบครัวและบริวารอพยพหลบภัยข้าศึกไปยังเมืองอำเภออัมพวา เมืองสมุทรสงคราม เดิมขึ้นอยู่กับเมืองราชบุรี ก่อนที่สมเด็จพระบวรราชเจ้ามหาสุรสิงหนาทจะเสด็จไปถึงชลบุรี เสด็จพบกับพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชที่อำเภออัมพวา ชวนให้เสด็จไปหลบภัยณชลบุรีด้วยกัน แต่พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชยังไม่พร้อมเสด็จไปด้วย แต่ทรงพระราชทานเรือใหญ่พร้อมเสบียงอาหาร ตรัสให้ฝากทำราชการกับสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรี แนะนำให้ไปรับท่านเอี้ยง พระชนนีของพระยาตากสิน ซึ่งอพยพไปอยู่ที่บ้านแหลม พร้อมทั้งทรงฝากดาบคร่ำและแหวนสองวงไปถวายเป็นของกำนัลอีกด้วย เมื่อกรุงศรีอยุธยาเสียแก่ข้าศึก ทหารรักษาการอยู่ที่ค่ายโพธิ์สามต้นและที่ธนบุรี ช่วงนั้นบ้านเมืองแยกเป็นชุมนุมเป็นก๊กเป็นเหล่าได้หกชุมนุม พญาตากสินเป็นชุมนุมหนึ่งที่สามารถรวบรวมไพร่พลตั้งอยู่ที่จันทบุรี เข้าตีข้าศึกที่ยึดกรุงศรีอยุธยากลับคืนมาได้ เสด็จเถลิงถวัลย์ราชสมบัติเป็นสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรี สถาปนากรุงธนบุรีเป็นราชธานีเมื่อ พ.ศ.
2311 สมเด็จพระบวรราชเจ้ามหาสุรสิงหนาท ได้รับการสถาปนาบรรดาศักดิ์เป็นพระมหามนตรีเจ้ากรมตำรวจนายขวา ร่วมศึกสงครามขับไล่อริราชศัตรูป้องกันพระราชอาณาจักรตลอดพระชนมชีพของพระองค์ทั้งทางบกและทางเรือ ในสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีทั้งหมด 16 ครั้ง และในรัชกาลพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช 8 ครั้ง ทรงสถาปนาวัดมหาธาตุ วัดชนะสงคราม วัดโบสถ์ วัดเทวราชกุญชรวรวิหาร วัดราชผาติการามวรวิหาร วัดปทุมคงคาราชวรวิหาร วัดสุวรรณคีรี วัดสุวรรณดารามราชวรวิหาร ทรงสร้างหอมณเฑียรธรรมในวัดพระศรีรัตนศาสดาราม วิหารคด วัดพระเชตุปนวิมลมังคลารามราชวรมหาวิหาร สวัสดีค่ะ